สตรีมาประจำเดือนแล้ว 12 วัน ก็หยุดไป หยุดไปสะอาดได้ 4 วัน ฟังให้ดีนะครับ หยุดไปสะอาดได้ 4 วัน แล้วก็มาอีก จะละหมาดได้ไหม นี่เป็นคำถามที่เกี่ยวโยงกับพวกเราที่เป็นผู้หญิงนั่นแหละ หรือบางคนเป็นผู้ชายก็เกี่ยวโยงเหมือนกัน เพราะว่าจะได้สอนเมียตัวเอง <laughs> ได้สอนผู้หญิงที่เป็นเครือญาติ เมื่อเขาถามเขาก็อยากจะทราบ เราก็ต้องตอบให้เขา พี่น้องครับ พี่น้องฟังให้ดีนะครับ คำถามข้อที่ 2 เนี่ย <coughs> คำถามข้อที่ 2 ที่เขาถามว่า สตรีมาประจำเดือนแล้ว 12 วัน แล้วก็หยุดไป หยุดไปแค่ 4 วันเท่านั้นนะ เท่ากับสะอาดไปแล้ว 4 วัน แล้วก็มาอีก เขาก็เลยถามว่าจะละหมาดได้ไหม คิดว่าคำถามนี้คงไม่สับสนนะครับ พี่น้องฟังนะครับ มีโอกาสแชร์ แชร์ มีโอกาสเก็บไว้ เก็บไว้ มีโอกาสจำ จำให้ดีนะครับ มีโอกาสลง YouTube ก็ลง YouTube เป็นวิทยาทานให้กับเขาไป ปกติเราทุกคนรู้ดี น้อยสุดของเมนหรือประจำเดือนหรือเฮด 1 วันกับ 1 คืน นั่นคือน้อยสุด มากสุด 15 วัน 15 คืน ทีนี้คนคนนี้มา 12 วัน เข้าใจนะครับ 12 วัน แล้วก็หยุดไป นางก็เลยยกหะดัษ ก็ทำอิบาดัตปกติของนาง แต่หยุดแค่ 4 วัน มาอีก ไอ้ที่มาอีกนั่นแหละ จะละหมาดได้ไหม พี่น้องฟังนะ ฟังให้ดี ฟังให้ชัด มาอีกหลังจากสะอาดแค่ 4 วัน เลือดที่มานั้นไม่ใช่เฮดนะครับ เป็นอิสติฮาดะห์ นางจะต้องละหมาด นางจะต้องถือศีลอดถ้าเป็นรอมฎอน นางจะต้องปฏิบัติภารกิจตามปกติของความเป็นมุสลิมและมุสลิมะห์ เข้าใจนะครับ เพราะ อย่างน้อย กอเอดอห์ บัยนัตตะฮูรอยนี ระหว่างสองสะอาด หรือบางคนเรียกสองเฮดเนี่ย จะต้องได้อย่างน้อย 15 วัน เข้าใจนะ อย่างน้อย 15 วัน ต่อจะฮุกุมเฮด หมายถึงถ้านางมา 12 วันเมื่อกี้ นางสะอาดและ 4 วัน หลังจากนั้น 4 วัน สะอาดไปอีก สะอาด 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 ครบ 15 วันแล้ว นางก็มาใหม่ ไอ้มาใหม่นั่นแหละคือเฮด แต่ถ้าเกิดสะอาดยังไม่ถึง 15 วันนางมา ไอ้นั้นไม่ใช่เฮด นั่นคืออิสติฮาดะห์ นั่นจำให้ดีนะครับ จำให้ดี จำให้แม่น ทีนี้ถ้าใครมีสามีที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้ ค่อนข้างที่พอมีตังค์แล้วจะมีเมียเพิ่มเนี่ย ถามเขาเกี่ยวกับเฮด บัง นะ ถ้าไป ถ้าอย่างนี้ได้ไหมบัง ถ้าบังตอบไม่ได้ บังจะมีเมียเพิ่มไม่ได้ ในเรื่องนี้บังไม่เคยสอนเลย บังยังไม่รู้ที ถามว่าทำไมที่พูดแบบนี้ เพราะบางคนนั้นน่ะ เอาแค่จุดเดียวว่า ศาสนาอนุญาตให้เพิ่ม แต่ไม่ได้บอกชาระ 1 2 3 มันไม่รู้เลย <laughs> นี่คือความจริงนะครับ ที่ผมพูดนี่ไม่ได้หมายความว่า ผมตัดมีเพิ่มไม่ได้นะ ไม่ใช่นะ ศาสนาอนุญาต 1 2 3 4 นั่นแหละ แต่ชาระของมันมี คือบางคนนี่ก็เหลือเหตุก็มี ได้เมียอยู่กับเมียตัวเอง งานการไม่ทำอะไรสักอย่าง เมียเลี้ยง งานไม่มี ไม่มีงาน ไม่มีงานให้เห็นทำ รายได้ก็ไม่มี เพราะงานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุข ใช่ไหมล่ะ ไม่มีงานมันก็ไม่มีเงินสิ แต่เมียนั้นใจดีนะ บังจะกินนู้นก็ให้กิน จะดื่มน้ำก็ให้ดื่ม จะเอาอะไรก็เอาให้ได้เท่าที่นางสามารถหาได้ นาฟะกอฮ์ไม่เคยให้กับนาง แต่เผลอไม่ได้จะเพิ่มอีกคน ไอ้นี่ไม่ใช่แล้ว เข้าใจนะครับ และหลายหลายคนก็ยังเข้าใจผิด เข้าใจอยู่จุดเดียวหาเพิ่มได้ แต่เรื่องอะกีดะห์เคยสอนนางไหม เคยสอนไหม ไม่เคย รุกนละหมาดเคยสอนให้นางไหม ก็ไม่ อัลกุรอานเคยสอนไหม ฟาติฮะห์เคยสอนไหม ไม่ นู่นนี่นั่นไม่ ทั้งที่ถามว่าสิ่งเหล่านั้นฟัรดูบนใคร ฟัรดูบนคนเป็นสามีนั่นแหละ และเมื่อสิ่งนี้เป็นฟัรดู ทำไมคุณไม่ปฏิบัติ แต่คุณจะกระโดดเอาของสิ่งที่ศาสนาแค่อนุญาต ไม่ใช่บังคับให้มีนะอีกคนนะ แค่อนุญาต อนุญาตนี้ก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานชารัตนู่นนี่นั่น แต่เมื่ออยากจะได้ ไม่คุยเรื่องชารัต <laughs> เรื่องชารัตไม่คุย นี่คือเป็นการข้ามสเต็ป เข้าใจนะครับ เนี่ยถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ ถ้าเราฉลาด เราไม่ต้องกระตุกกระตักไหม ให้เราทำตัวให้ดี มีเรียนให้รู้นี่ พอสามีจะมีสักอิด เราก็พูดในเชิงวิชาการ ก็จนแต้มไปไม่รอด แต่ถ้าสามีให้ความรู้นี่นู่นเลี้ยงเราดูดี ก็สิทธิ์ของสามีจริงๆ นั่นแหละ ถ้าอย่างนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเกิดเรามีเพิ่มอีกคน หรืออีกสอง ระหว่างภรรยาของเราอิจฉากันไปอิจฉากันมา มันก็ไม่กำไรอีก ถามว่าทำไมล่ะ เพราะเมื่อเราได้ภรรยาแน่นอน เราก็ต้องได้ภรรยาที่ทำอิบาดะห์ ต้องละหมาด เราเอาไหมล่ะ ถ้าภรรยาไม่ละหมาด แน่นอนเราไม่เอา เมื่อละหมาดนั่นคือการสะสมความดีของนาง ที่จะขึ้นตาชั่งแห่งความดีในวันอาคิเราะห์ แต่เมื่อเราหาเพิ่ม นางคนหนึ่งคนนี้อิจฉาคนนี้ ทีนี้ความอิจฉามันก็กินผลบุญนางหมด ไอ้นู้นก็เพิ่งมาใหม่ก็อิจฉาคนเก่าเหมือนกัน ทีนี้ขาดทุนแล้ว เมื่อขาดทุนเราจะหาหนทางขาดทุนทำไมล่ะ ถ้าเราจะหาเราต้องหาต่างคนต่างไม่อิจฉาซึ่งกันและกัน เมื่อหาไม่ได้ก็ไม่ต้องเพิ่ม เข้าใจนะครับ แต่นี่เท่าแต่คิดอย่างเดียวว่าจะเพิ่ม ทั้งที่กรีดยางก็เมีย แทงปาล์มก็เมีย ถางป่าก็เมีย หุงข้าวก็เมีย ซักผ้าก็เมีย ถูบ้านก็เมีย ตัวเองนั่นน่ะนั่งกินแล้วก็กระดิกเท้า แต่ละมื้อ ภรรยาเสิร์ฟถึงหัวเข่า ไม่เคยทำหน้าที่ความเป็นสามีเลย แต่จะมีเพิ่ม ไอ้นี่มันไม่ใช่ เอาแต่แค่จุดนู้นอย่างเดียว จุดว่า มีได้ สอง สาม สี่ <laughs> ชาระไม่มี ไอ้นั่นคือการเห็นแก่ตัว ดูต่อนะครับ คำถาม ซึ่งเมื่อกี้คำถามเมื่อกี้ก็ชัดเจนเลยนะครับว่า นางนั้นมา 12 วันแล้ว โดยปกติ กอลิบ จำนวนเฮดของผู้หญิงอยู่ที่ 7 กับ 8 วัน เข้าใจ นั่นก็คือกอลิบ แต่น้อยที่สุด 1 วันกับ 1 คืน มากที่สุด 15 วัน 15 คืน ทีนี้นางมา 12 วัน ก็ถือว่ายังไม่พ้นขอบเขตที่มากที่สุด ถึงแม้ว่าพ้นจากกอลิบ 7 หรือ 8 วันเมื่อกี้ พ้นแล้วกอลิบ เพราะมาตั้ง 12 แต่ก็ยังไม่ได้เกินจากจำนวนมากที่สุดคือ 15 วัน นางก็สะอาด พอวันที่ 13 นางสะอาดแล้ว นางก็ยกหะดัษ ก็สะอาด ก็โอเคแล้ว ทำอิบาดะห์ แต่นั่นแหละมาแค่สะอาดแค่ 4 วัน พอ 4 วันนี้มาแล้วหลัง ไอ้มาอีกนี้คืออิสติฮาดะห์ ไม่ใช่เฮด นี่คือฟัรดูบนสามีนะ ที่จะต้องรู้นะ จะได้บอกภรรยาถูก เวลาภรรยาถาม โอ้ย นี่บังทำพรือนี่ น้องเพิ่งอาบยกหะดัษ 4 วันที่แล้วนี่ มาอีกแล้วนี่ พรือบังนี่ บังที่ไม่รู้นะ ไม่ต้องมายั่งไงน้อง ก็บังไม่รู้ล่ะ ทีนี้ คนตาถั่วอยู่กับคนตาบอด <laughs> กอดคอกันลงคลองนะทีนั้น นี่คือความจริงนะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เราต้องรู้นะ มันเป็นภาคฟัรดูอีนนะ